บัดนี้เอ้า
สบายดี
แห้งดำกว่าเก่าได้อ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องอาริต้าสาวผมยาวเด้อ
ฮะ
ตอนนี้แมนเขากำลังพากัน
ไปตำหน้าเข้านี่เลยแม่นบ่
เอา
เออกระซื้อเลยแล้วกู
เครื่องของ
กูก็ซื้อลักตัวนั้นดิ
ถือเลยเนาะ
ว่าสิไปตำอยู่ดินเนาะ
เออ
จะได้มัน
นี่
นี่แหละเสานี่
จะได้มาเข้าอันนั้นเข้ามาเนาะ
เออ เข้ามาหน่อยหนึง
แต่ว่าบ่มีสาเห็นจังได
เด้
ได้บ่เอ้ยมีอยู่ มาเฮ็ดตำกินอยู่ดิน
นี่เด้ ซื้อบันนี้กันดิ้นยาวเลยบันนี้
ดินไอ้เผิงเนาะ
ครับ
อืม
มาเยี่ยมยามดิน <laughs> เขาเที่ยงจนหมุนและเขาเที่ยว
มุนกระยามัน
เขาสิเฮ็ดตำกุ้งนะใส่กุ้งอยู่ใส่กุ้งฝุ่นฝุ่นฝุ่นนี่เฮ็ดตำกุ้งกุ้งนี่เฮา
มือแรงอลิตาใส่เต็มแม็กแล้วมือแรง
ลวกเลยเด้อ
เบิ่งลายมือ
นางล่าง
ได้ส่วนหลายคนเนาะ มีน้องหลาดไอแสง ไอเพิง น้ำฝนอะไรกันเสาเสาเดือน
นักวะ
ดีกว่านั่งพื้นเอามาลอดเม้นแห้งอะไรบจักนี่เด้
มันมายืดเลยกัน
นี่นี่เอาวางกลางนี่นี่นี่บอลมันบนลูกบนโนนนี่
นี่ได้นี่
หมาก็มานำหมาก็พอมา
มา มาสิเป็นมือกล่องให้นี่
เอาเอาก็ได้มาตำกุ้งกินอยู่สวน เอ้ยอยู่สวนออกไปเลยอยู่ดิน
คอยสิปลุกหาปลุกอยู่พุ่นเถื่อนนะนะปลุกอยู่พุ่นเป็นนามาพี่ปลุกเหือนหน่อยฮะ
มามามาปล่อยให้เด็กๆอยู่ทำกันสองคนฮะ
นี่แหละดินแสนหาหาเซียวฮะ
งามไว้เนาะเขาเขานี่นะว่าอี
เข่าเคียวอะไรนี่
เขาเคี้ยวงามขนาดข้าวเดียวนึงเขาหักกระดำเหลือมอีกปลาสองโตวอยู่ด้วยกันค่ะเขาตายไปจ้ะ
เขียวขากะลี
ปลาสองโตวอยู่ด้วยกัน
ก็ยังเขาตีกัน
เออ
ไผ
ไปอ่านก่อนได้อยู่สองคน
เขาเดือนนี่อะไร
เออ
มามามา
สบายดีเอ้ยเดือน
ตามเนื้อ
สบายดี
เอ้าบ่ได้คือสบ
มานะ
ฮะ
บ่ได้คือสบว่า
คืดหยัง
จัดการมือไอ้เผิงป่า
เขาอยากตีกันเว้ย
มินรีบอ่ะ
อืม
เปียก
ก้อนนาฬิกากู
มันเปียก
เม้นแพ้เม้นมา
เออแม่น
ป้าของหมา
มันอ่ะมันบ่แห้ง
ขี่มาคัมเบะบ่จัก
ดีมากขึ้นเบรก
กูทับนี่ละ
เออ
บัดเมื่อบัดเมื่อ
เอาลงผืด
ขอบ่ได้พืชเด้อ
บ่ต้องพูดก็อย่านะ
เออ ซักมันเลยเมื่อของกูซักมันเลยได้อยุได้อยุได้อยุ
นี่กับนางสวนนั้น
สบายดีน้ำฝน
สบายดี
คนอารมณ์ดี
รักษาทีพอแล้วพอแล้วไม่เป็นไรนะ
สาว
อารมณ์ดีอยู่
ไปไปสัน
สาวฝนคนมีอารมณ์บ่แม่นซะบ่
คนอารมณ์ดี
ขาวเนาะ
บ่มีอารมณ์เอียงหัวตลอดเวลา
แม่สบอก
ขาวกล่องบิวตี้นี่ขาวปั้วเลย
บอก
มาเริ่มต่ำกันเลยเด้
อืม
ข้าวไปก่อนให้ข้าว
อ เอาเอายามาเถอะ
อ้าว
พอได้นั่ง
เริ่ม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 
โอ้ย
อ่ะคุณเจ้าขึ้นถิ่มมานะ
เฮ้
เฮ้ย
เร็ว
อาริตาจะเป็นคนตั้มมากิน นางรัดซอยมะคุงเอ้า
สอยกันคนละไม้คนละมือ
สารนี่มันยังเปียกเมื่อเมื่อนี่มันซักเลยหนู
อืม พอได้ไว้หนังเนาะ
อืมปวดไปถ่ายหัวสองคนอ่ะ
มัน มันเข้ามาคือใหญ่กวางเนาะ
ก็กว้าง
ดินกัน มันเนี่ย
เพราะมันคือกว้างกว่าดิดินบิ๊กอีกหรือว่า
แม่นกว้างกว่า
นี่เนาะเพื่อเฮือนเพื่อหยัง
มันฮะ คอยจะปลุกอยู่ผู้ก้อนฮะ
นี่หน้าบ้านเฮือนก็ประมาณนี้เนาะหน้าบ้านบิ๊กเนาะ
อันนี้มันยังอยากว่า
เออ
ในการชื่อ
ประมาณนี้แหละ
เออแม่น
ประมาณนี้
ของคอยยาวเลยแล้วบัดนี้คอยคอยเอาตัวนะ
เรียกเพื่อมันยาวกว่าของจ๋าเออของเพิ่นเหาะใส่หอดแคบมันเลยบ่หันตามทาง
แม่นแคบทางเลย คันไดตัวนี้ฮะมันยังไงแล้วนี่
เออพอดีจบบอลจอดรถอีก
ผู้ดีจบ บอลจอรถ
โอ้คักคักคัก
เป็นอันนั้นเลย แบบ
หาเงินซื้อดินเลยก็
เพราะว่าคืออันบิ๊กหันมันบ่มี
สร้าง
หาเงินถมดิน
บอลจอดรถ
เออ มันมันเจาะโพด
สร้างอันนั้นเว้ยหน้าบ้านมันสร้างน้ำพุ
ได้ได้หันพอดีคักเลยนะหันได้บ่ทัน
สร้างน้ำพุ
ถ้าให้เราลุดอีกก็บลุดให้
ไปซื้อต่อใช่บ่มีแต่มันสิขึ้นได้
อืม
เพิ่ง
เงิน
มีแต่มันสิขึ้น
กินเผ็ดบ่ ก็ซื้อได้เด้อ
เปล่าซื้อได้มีแต่มันสิขึ้นแต่มันบ่รุดแหละ
ไม่จะขึ้นไปหนาเลย
มันจะสิขึ้นไปหนาเพราะว่าถ้าละอิงตามเรทเงินเด้
ใส่เบิดโลดนี่นะ เหรียญเงินก็ลงเลยเด้เดี๋ยวนี้เหรียญเงินเท่าไหรเดี๋ยวนี้
เออลงเลย
เจ็ดนิดนิด
เจ็ด
เจ็ดหนึ่งศูนย์
เจ็ดหนึ่งศูนย์หรือเจ็ดศูนย์ศูนย์
ลงแล้วนะ
เขาแรกมาบางอย่างนี่ได้
เขาว่าปากเซบ่หามเงินตรา
อันนั้นสะดอนแหลก
อืมเจ็ดศูนย์นั่นแหละนี่แหละ
แหลกเงินดอลลาร์กันได้แต่
ซอหา
บ่ฮอดสี่ล้านเก้าแสนห้าห้าสิบพัน
หืม
โอ้สองล้านสองล้าน
สองล้าน สี่แสน
สี่แสน
ห้าสิบ
อ่า
ห้า
อ่าลง
เอาแรกล่าสุด
เก้าสิบ
ลงไปสองเซน
ร้อยหนึ่งบอก
อืม
นี่เนาะกู
แต่ว่าอยู่ปากเซ่เขาบ่แหลกวิธีปากซองแหลก
ไม่ใช่กระเทียม ไม่ได้เอากระเทียมมาบ่
บ่ใส่ก็ได้
อืมมันก็บ่แซ่บแหล้ว
แซ่บ
บ่ใส่กะยา
บ่ใส่กระเทียมก็แซ่บมันบ่อันนั้น
พอเพิ่นมักใส่กระเทียมเลยกระเทียมมันดับคาว
มันบ่อันนั้น มันบ่คายเครื่องค่ะบ่ใส่กระเทียม
บ่อ้าวสะตามเลยเด้อพี่น้อง
ใส่น้ำตาล
น้ำตาลแตงนัวเอาใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลายเนาะ
ใส่หลายๆแล้วมันสิแซ่บหลาย
เอา
อีก
บอกว่า
เอาใส่หลายแซ่บหลาย
ก็ใช้หมักนาวหลาย
อีก เออ
พอแล้ว
เห็นบ่หันเจ๊ขาวหัน
อะไรบ่
ตอนนี้สมพี
ขนาดนั้นเหรอ
ก็เพราะว่าเนาะกินแล้วจะเรามึนมาโต
หันเจ๊ขาวหันแซ่บอีหลี
ปวดต้นปวดตัว
ตอนตอนตอนเป็นนัวสัมพีสำเนียก่อยพี่
แซ่บได้จะเลย กินแล้วย่างออกมาจะเลยสิสิโลก
จะไปกินเลยวะ
เออกินยำ
ไปกินตอนไหน
ไปกินวางมาแต่เบี่ยงกับสะพนดิ
อืม
กินกินตำบักหุงตำบักหุงกับตอนตำบักหุงกับตอน
ๆรถไทยเขาสิลัด
บอกว่ารถไทยเขาสิผาทางนี้
ตอนตำบักหุงกับตอนนั้นเป็นนัวเพิ่นใหญ่สำคัญเลย
แล้ว อืมนะ
ยำแบบกรอบกรุบกรอบกรอบขนาด
มา เธอยำตอนนึง
สูตรบางเถื่อรสชาติมันแซ่บกว่าบ่ใส่เนาะเอาแซ่บกว่าใส่บ่ผิด
แต่ว่าอันนั้นเป็นนัวเพิ่นมันสิเม็ดใหญ่นี่เขามักตำเม็ดใหญ่เนาะ
แม่นเม็ดใหญ่เพราะว่ามันนัวกว่าใดเฮาก็บ่เข้าใจ
เอาตอนตั้มเด้ อ บรรยากาศ
นัวกลัว
เนาะ
กำลังดีวะ
ที่มันบ่เปื่อยที่เวลาเขาถึงยำมันที่มันแบบว่าขับบ่ได้นะค่ะคน
มันบ่เปลือง เม็ดใหญ่มันบ่
บรรยากาศเคี้ยวกรุบเลยเข้าก็ได้
ใหญ่ไว้ขนาดเขาเขา
โอ้ยไว้ไว้ไว้คำแล้วเนี่ย
กล่องซื้อใหม่วะเนี่ย
ซื้อแต่ด้นล่ะ
อ้าวคือเว้นใส่
ใส่ตลอด
เออก็ทำว่า
ใส่เด้
เห็นใส่แต่ตัวหนึ่งตัวใหญ่
ซื้อเป็นเดือนสองเดือนละ
แหวะเห็นใส่ติโกโก้
เจเดิมมาทันเห็นตอนน่ะ
อืม
ว่าซื้อก็ก็ซ้ำว่าซื้อไม่แหละบางนี้เอง
อันนี้เนาะ พอสำนิซามาสิจาง
คือของกันก็ของข่อยแมันบอก
ยืน้ำในอยเจ๊
วางรถอันนี้เนี่ย
บักวิกไปอันนี้เด้ อเมริกา
ฮะ
ซ้ำกันนั่นแหละ
พร้อมกันของข่อยกระบิกมาข่อยจึงได้ไปเอาโกโก้ข่อยไม่ใช่ได้แนวอันนั้นเด้จะซื้อเท่าไรให้แนวจับมันหามันแถมมาเลยบ่
มันมาแต่มันอ่า
เอามันของเฮามันคือเป็นของอันนั้นปืนหนาม
ปืนน้ำ ยังคือปืนน้
ตัวมันยาวๆค่ะ เอออันจับมันเป็นเรื่องเรืองๆค่ะ
ตัวมันพัด
แบบ
น่าจับแบบเออเพื่อนเลย
ปืนหนาม เออ เออ มันบ่คือของเจ้า
เงียบ
มันคือปืนหนาม
สงกรารเนาะปืนน้ำพอแล้วมามามาพอสิปาดบดอันนี้พอแล้วมามามาเห็นหน่อยว่าไงคิดว่าแอปเปิลสิบพัน อันนี้สิบพันเกือบหน่อยหน่อยๆมานะ
จากบาทอ่ะ
เอ่อหน่วยสิบพันสิบพันกับเจ็ดบาท เอ้ยสิบพันเจ็ดบาทปะโอเค
สิบสิบสี่บาท
เอา
วาสนาสิได้กินปลาแดกเมกา
อย่าใส่ลายเด้อ
โซพานัว
ประเดะ ประเดะของ
โอ้ปลาแดกแซ่บแล้วนี่
มาจากเมืองนอก
โซฟานัวนัวนัว
มาคนเนาะ ได้ยินว่าอยากปุกปุกแหน่เดะแต่ปุกปุก
ซีมมึงดูเข้มมาจาก
หน่วยอันหน่วยว่าสั้นอันปุกภายในนอนราคาอยู่คุณ
ปุกละสิบเหรียญ
โอ้
หรือหาเหรียญ
มา มาซิม
ใส่ว่าบางหนาว
ยัง
บีบางนาวใส่ก่อนที่
โอ้ยหมากับพ่อหมา
มันวนอยู่เว้ย
เผ็ดสมหวานเผ็ดนัวเนาะ
อืม โอ้ลิตานี่
เนี่ยเป็นเป็น
มันเห็น
เห็นนมตัดออกสองเจ้าของ
สมสมหวานๆ
เจ้าต้องกินสมสมๆถ้าสีทานมานี่ผู้ดีเพื่อได้กินหันผู้ดีมืดว่ะจ้ะแต่ว่ากล้องหัน
ทัน
แจงอยู่
จะอยู่
กล้องหันกลางคืนหันแจ้ง
อืม ตัวนี้มันแจงปั๊บบ่
แจ้งดีแม่น แจ้งดีแจ้งกว่าโกโปรดิ
ตัวโปรโปรแจงเนาะมันมันดีต่างกันเนาะ
แม่ดีต่างกัน อ่ะซิมซิมไพซีซิม
เขา เขายังไงเขาสื่อซองอย่างดิ
ทั่วบ่ใส่ค่ะ เออลืม ปาดตัดเป็นได้
ฮักเอาหลดนะ
ฮักมันบ่แซ่บนะ
เอ้ยมันบ่เกี่ยวดอก
ได้อยู่
สิวะ ฮักก็เรือ
ได้อยู่
เอาขี้มือขอเต็มเต็มๆได้อยู่เจ๊ขาว
ได้อยู่เจ๊ขาว
เสียดายเนาะนะสาวน้อย
ตู้สองตัวมันสองตัวมาค่ะ
นะสาวน้อยกับไอซีหันเพิ่นมาแหวน้อยหนึ่งแล้วเพิ่นก็เมื่อพักผ่อน
ไม่เหี่ยว
เขาบ่ได้มาอีกบ่ตะแลง
เอา
หึ
เพิ่นมาจะใส่มาแบบมาจะพุ่นบ่
แม่นมาก
มาแต่
โอ
แต่สวรร
สวรรค์
้ฮักกะมา
ค์ ว่าสิส่วนหนังกิน
อย่าปากแห้งบ่ได้อันสิได้ยินเสียงเฮาตา
อันบ่ได้มาเนาะ
เออมันบ่ได้มาบ่เห็น
อ่ะซิมซิมเจ็ดเดือนให้จะซิมก่อน
ข่อยว่ามังนาวคือสิบ่พอ
โอ้ยปากกระซิมก่อน
กินจะได้จ้ะเอานี่กินไปกิน
อือฮึ
เป็นมังนาวอีก
เอามะนาวอีกเข้มมาจาก
บ่เข้มดอกมีน้ำตาลมากหลายๆนะ
นั่นแหละ
ถ้าเป็นนัวอีก
อืมไปมังนาวอีกเติม
อืมมะนาวใส่พอดีเลย อืมบ่ใส่กระเทียมมันก็รสชาติแบบไปทางไทยเนาะ
มันบ่หอมเด็กแต่ว่ามันก็แซ่บอยู่ก็ได้อยู่ได้อยู่เลอะอยู่มันหยัง
ทางไหนก็ที่จะถ่ายรูปเนาะ
กินน้ำกัน
อ่ะปาดมาอีกเนี่ย
ใช้ใช้เบิดหันอะไรบางหนาวค่ะ
จะได้กินยังบ่เนี่ย
เฮ็ดสมๆดูบ่
ใช้เบิดเลย
ตามผมคือก็ตามกู
อ้าวตะแกดเขาตัดใส่ดินี่
เรา เราเฮ็ดธุรกิจใหม่
เป็นยัง
ส่งตำบักหุ่งบ่
โอ้โหโถห้องใหญ่แท้
ว่าหันเราเราอันนั้นมันบ่รุ่งแล้วก็เลยเปลี่ยน
หมูเศร้าไหไว้ซ่าไว้เด้
นะฮะ
ที่จริงเฮาว่าสิกินตั้งแต่เว้นพุ่นเนาะน้องหลัดเพิ่นมาซ่าเพิ่นว่าว่าอยู่ปากเซค่ะฝนตกก็เลยเบรกก่อน
โอ้ ฝนตกบ่
เรา
ตกแท้ตกว่าอยู่นี่คือบ่ได้ตกว่ะเนาะ
ก็วังนี้นะวัง ตอนน่าเสียมา
มันก็ตกบางจุดเดะแถวปักเส
ว่าแล้วมันห่างกันตั้งว่าเก้ากิโล
โต๊ะข่อยนั่งอยู่อันนั้นก็ยังโต๊ะ
แต่ว่าอยู่นี่มันบ่ได้ตกเลยอะจักเม็ดเลย
บ่โต๊ะแล้วมันก็ห่วย
บ่ได้ตกจักเม็ดเลยอยู่นี่
วางซีมาอันห่วย
พอพอพอใส่เฮ้ยหลายนาทีเลยนี่
เดี๋ยวกิน
โอ้ยน้ำนี่ก็เหี่ยไปเลยครึ่งหนึ่งจะใส่บ้องหุงนะ
ปลา ตัว
คือบ่เห็นอยู่เลยมันจะเอามือเช้าตรงนี้
ใส่ให้เลย
เอาอันนี้หรือเอาอันนั่น
ใส่มะฮุง
มาคุย
ใส่ข้าวโพดมะฮุงพี่
ข้าวปุ่นข้างล่างเลย
ล่างกับมันก็บ่คักแล้วเว้ย
ใส่ขอบคุณก็ใส่ใส่กระปุ่นมันจึงสวย
ยันจางเนาะ ซูม
สู้สู้ก็สู้ติ
หากินจับให้แน่จับให้แน่
ติดตามมาเต็มมามา
ตาเต้นเต้นเต้นนันตา
โอ้ยไม่ใช่คนจอนเคยติดเนาะ
เต้น
อ่าขอยังจะเต็มครับ
ป้าเบิ้งหัน
ครูครู
ไปใส่
ไม่เลียวค่ะ
มาเด้อ
มาเด้อ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเว้ยอ่านเห็นแล้วเด้ย
เฮียเฮียขวดเขาแน่ในแขบมันโอ้เฮียเฮีย
โอ้ยไปใส่อ่ะ
อาริตาตั้มมือสมัครลิ้นนาน
มืออาชีพแหละอันนี้จะยังประจัก
มามาขอฉีดให้มา
เอาเอานี่เอาไป
อยู่ในห้องอะอยู่ในห้องไอ้พง
ป้าละทีค่ะ
เออ
โลพายเอาเข่า
เขาเห็นนี่
จ้างเลยประวาน
ได้
อยู่ในห้องลูกหันขอแม่โลด
บ่ถึกใจว่าหันตามเอง
ชิมกัน เป็นไง
โอ้ทำเองเลยว่ะ
พอ
มา
เอามันแสบเลยเว้ย
เห็ดคือตำนี่ได้เฮ้เจ้าผู้ตำอยู่พี่
ใส่ตัวได้นี่
ใส่ตัวนี้
ตั้งแต่บดี
สุดท้าย
อ่าอันนั้นดิ
สตรอเบอรี่
หยกใส่นี่มันจึงหอม
แสบ เฮ็ดโพด
โอ้ได้ยินแต่เสียงจ้ะ
จะกระเดียดเขาไปก่อน
บรรยากาศดีดีจะไหนก็มาหามีเพลงก็ถ่ายเพลงข้างหลังพี่แหละ
ตอนนั้นเขาไม่ทายเพลงเขาอยู่
ถ่ายเพลงอยู่ดินอีกแล้ว
บ้า
อืมปาดทุกคนเบิ่งนี่
เป็นคือมาเป็นตาเสะแค่นอ
ขออนุญาตใส่มือ
เดี๋ยว
มาเป็นตาเสะแค่นอ
บ้า
ซิมกันเด้อ เปิดกันเด้อ
มาคำเหล็กเป็นนั้น
อือหือ
เป็นจังไง
ใจแล้ว
เข้ามา
มามา
เด็กๆกินได้ เออ ไม่เผ็ดเด็กๆกินได้
เอ้า
ว้า
ว้าวกุ้งเด่นๆเลยทุกคน
วมานั่งนั่งนั่ง
ขอคอเด้อตัวนี้
โอ้ยแต่ยาอย่ามาอย่ามาตาอย่ามาอีก
ตัวสิได้เปรียบหมู่เด่น
ยัง เอื้อลูกเจ้า
หายแล้วหายแล้ว
สยามมา เฮ็ดยัง
ปะมันหายใช้มือเลยบอ
หายังหันเลยลูก
ตอนย่ามกินแล้ว
สวัสดีค่ะใช้มือนั่นแหละ
ตอนย่ามกินแล้วลูกคอเนาะ
เอ้าลวกบ่นี่กุ้งนี่
แม่น
จานอันนี้ซะ
สำอันเขาห้องยังสะดุ้ง
ก็บ่มักคือกันบ่โลดมักดิบๆบ่
อืม
โอ้มักได้เบิดได้เบิด
โอ้ที่ใส่จองไงเลยวะ เออบวงไงเลยติ
อะไรเจอแล้วหมอ
มึงในมาจึงขุม
มา ให้เบิ่งหน้าตาแต่ละคนซิมเบิ่ง
เออพ่อน่ะ
อลิตา
ขอบใจ
แซ่บบ่
เจ้ากับอ่าลุงก็
แซ่บบ่ตา
แซ่บบ่ตา
แซ่บบ่ฝน
แบบมันพากันมาเลย
แซ่บบ่ลัด
อร่อย
แซ่บบ่เอยเดือน
ใส่เกลืออยู่ดี
ทันซิม
คำแซงจะใส่บวงแม่โอ้ย
หวานขนาดกุ้ง หวานขนาด หวานบ่ อืมกุ้งมัน
กิน
มันสดนะ
อือหือ
มึงกินแล้ว
ยัง กินบัดนี้
กุ้งตัวหวานค่ะ
อืม
กุ้งหวาน
กุ้งลายเสือบ่
โอ้ยเนาะวับ
รสชาติแบบอนุบาลแห้งเลย
ผักตัวใหญ่เนาะ
อืม
รสชาติอนุบาลแห้งเลย
เนี่ยใดยังบ่เข้าอีกเอ้าอีกบาทหนึงใน
การกินไหม
ยังบ่รู้สึก
ยังอีก
เอ้ยเกาตัวหนึ่ง
เอาอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะเอา
อีกวับ
อาจารย์เนี่ย
อืม
เอาตัวหนึ่ง
อืมจ้ากินไรโหผู้เดียวกินสี่โต๊ะเลย
ป๊อกมาไหวสตะ
วับนี่
เจ้าฝนกินน้ำ
อืม
ยังอีกยังอีก
อืมอืม
ยังอีก
อืมกูจะ
อืม
พอเลยมั้ย
เจ็บท้อง
พอเลยนะ
อยากหูเด้อเนี่ยรสชาติเนี่ย
ขนาดนั้นเลย
กุ้งตัวใหญ่เนี่ย
ใด
ขออนุญาตใส่มือเลยทุกคน
รสชาติ
ไม่เคยกินกุ้งสดแต่ว่าไงกัน
กัวตำใหญ่เพิ่ง
กลัวว่ะเพิ่นหันได้แล้วสัน
อืม อืม
น่ะ
แต่บ่ฮู้ว่าไผสิซื้อหรือบ่
เอานี่ขอพันไปสิเด้อ
อืมมา
เฮ้ย เอา
กิน
สำหรับทุกคนเด้อนะ
อืมกลมลงสาบ
อืม
อืม
เนาะ
อืม
สาดมันซักเลยเหรอ
เสียบิ๊ก
ติดตาม
แต่กุ้งร้ายเหรอ
สงสัยจะดอนมั้งฮะ
มันเป็นช่องโลกเห็นปะกุ้ง
โลปาจะดอนรับบ่
นอน
สองผัวเมียคือเพิ่น
นอนแบบทำ
นอนเนาะ
ตอนดึกมันจึงอยู่ไหนเสียบตะ
เพิ่นสิเลยสดได้เนาะมื้อนี้
ไหลจุกเทือทุกมือ
ตัวนี้ใหญ่แห้งตะ
อือหือ
แซ่บด้วยเนาะ
อืม
ป้าจะเป็นตัวใหญ่
ใส่หน่อยเลยนี่
แซ่บซุป
ใส่หน่อยเลยนะ
มันบอก
ขออนุญาตกินก็เด้อ
อีกคำหนึ่งคำสุดท้ายเฮ้ย
ไว้ไว้
หมูก็สิอยากนำอยู่บ่เนาะใส่มือบ่สิ
บอ
หวานแห้งกุ้ง
มันสดเนาะ
อืม
แบบได้
มา อือหือ
อือหืออีกได้
อื้อหือ
กินก่อนกินก่อนกินก่อน
คือประทานกันวะ
มีบ่ทันแล้ว
ดีมากกะ
ไม่ชอบ
เพชร
ชื่อมาเผื่อหลายคุณซิบเขาเขาเห็นมาเผื่อยังวะจังไหนเขาก็กินบ่ได้กัน
นี่มันมีคนกินได้ มาอีก มาอีก
เพชร
น้ำกินน้ำกิน
อ่า
แซ่บเนาะ
เพชรอะไร
แซ่บบ่หอตำ
เพชร
แซ่บบ่
แฮมจ้าหอนทองแล้วมันนี่ตา
ทางหลังก็ยังบ่เศร้าอยู่เนาะแซ่บแห้งเนาะสองสาวเนาะ
เฮ็ดป่ะเนี่ยผมบอก
ปูฟ้ากินไปแต่ย่านแทนน้ำฝน
เดี๋ยวนี้น้ำตาลเละใส่หรอ
โอ้ย
อีหยังกินน้ำตาล
สั่งขายเด็กหน่อยแล้ว
ได้กินข้าวปุ่นอันนี้
กินน้ำตาลแล้วมันสอยซาวเพชรใช่ป่ะเฮ้ย
บ่
อะไรกินเฮีย
กินเพื่อเป็นเบาหวานเบาหวาน
อะไรทุกคน คลิปนี้ห้องสิคอจบเป็นเพียงเท่านี้เด้อนี่
ยา
ฮากะได้มากินอยู่ดินเจ้าของ บ๊ายบาย ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยเด้อ บ๊ายบาย ยังบ่เศร้าอ่ะโหใช่ป่ะเพชรยังกินอยู่
คำสุดท้าย
เสียน้ำตาลอีก
น้ำพุยเลยน้ำพุยเลย